กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องmtogameก็อยู่กับผมนะเกมใหม่นะของญี่ปุ่นนั่นเองก็ เป็นเกมช่วงทดสอบนะก็โหลดประมาณเกือบ 700บวก2.7 2.2 ก็ประมาณเกือบ3จิกนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็เกมมันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะแต่ว่าไม่มีเวลาได้ทำคลิปนะผมก็มีเกม My Hero มาใหม่พอดีเนาะ ยังไงก็ก่อนจะไปเล่นเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน World Top Up นะฮะเกม store ไทยใหญ่ๆมีหมดเลยนะฮะจะเติมเกมอะไรก็ทักไปที่เพจของเราได้เลยนะฮะจะมีแอดมินคอยบริการท่าน นะฮะเติมไวเติมถูกเติมสะดวกปลอดภัยแน่นอนไม่มีการ refund นะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมนิเกะนะฮะตอนนี้กระแส Ragnarok Begin กำลังมานะครับผมก็จะมีแพ็คเติมราคาถูกด้วยนะฮะไปดูที่เพจได้เลยครับรายละเอียดนะมีเยอะแยะมากมายนะฮะทักไปที่เพจได้เลยนะฮะยังไงก็ขอบคุณที่คนที่เติมมาแล้วเนาะ นะฮะไปดู ตัวทาง gameplay เกมนี้จะเป็นช่วงทดสอบอยู่นะฮะใครที่จะทดสอบก็ ไฟล์มันจะเป็นกระดาษเนาะไฟล์กระดาษแล้วก็ต้องติดตั้ง แอป APK Installer Combo นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าติดตั้งยังไงเวลาโหลดไฟล์กระดาษมาแล้วเนาะ ก็จะให้ทิ้งทั้งลิงก์ APK แล้วก็ลิงก์แตกไฟล์ของมันได้ด้วยนะ ทิ้งไว้ใต้ description เนาะ มาดู gameplay นะครับตัวละครน่ารักมากนะฮะ ภาพยังไม่ได้ปรับเลยนะก็เป็นอย่างนี้นะผม ถ้าปรับภาพจะสวยกว่านี้นะฮะนี่ ให้ดู gameplay เลยครับเป็น turn-based นะครับ turn-based นี่สาวน้อยคนนี้ ใช้ skill แบบธรรมดานะฮะ ปึ๊บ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 มันก็จะสอนนะเนาะว่าให้ทำอะไรบ้างอันนี้มีค่า SP เท่าไหร่นะฮะมันก็ดูนี่ตัวละคร เราเลือกเอาจะโจมตีตัวไหนนะประมาณนั้น มันก็จะบอกปึ๊บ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 นะฮะแนะนำ นี่ให้เลือกตัวนี้แล้วก็ใส่เข้าไป เนี่ยโจมตีหมู่เฉยเลยนะฮะ เสร็จปุ๊บนะก็แนะนำนั่นแหละว่าอะไรธาตุไฟธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำประมาณนั้น แล้วก็ให้ใช้ skill นี้ไปนะเป็น main คือไฟนะครับผม ก็เลือก ตัวละครที่เราชนะธาตุไปนะผม โอ้โหดาบ อลังการล้านแปด มันจะ lag ๆหน่อยเพราะมันช่วง CBT เนาะเซิร์ฟญี่ปุ่น ฟันกันไปโบ๊ะนะฮะ ตับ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 นะฮะ โอ้โหแนวตอนลึก ดาบแรงมากตัวนี้ มีเข่าด้วย อลังการล้านแปดนะฮะ โหลดค่อนข้างจะ พอสมควรนะ ขนาดสายแลนยังโหลดนานอยู่ ใครอยากทดสอบลิงก์อยู่ข้างใต้ description เนาะ ไม่ต้องมาถามผมนะโหลดยังไงทำยังไงไปดูในคลิปเอานะครับผม <laughs> ผมทำให้ดูแล้วถ้าท่านไม่ดูคลิปท่านก็ไม่รู้ว่าโหลดยังไงนะฮะ มาถามผมก็ไม่มีเวลาตอบนะ ไม่รู้จะตอบยังไงครับใต้คลิป มันไม่เห็นภาพนะฮะ นี่ฮะมันจะประมาณอย่างนี้แหละโหลดค้างๆหน่อยขนาดปรับกราฟิกยังไม่สุดนะ มันประมวลผลนานนะเกมนี้ เนี่ยมันอย่างนี้นะครับจะค้างๆช่วง CBT อ่ะเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยมันโหลดอยู่นะเห็นอย่างเงี้ยมันโหลดอยู่นะ อย่าบอกนะค้างโชว์ <laughs> อย่าบอกนะว่าค้างโชว์ ใช่จริงๆด้วยโอ้ กำระเบนนะฮะ เนี่ยแอป มาดูตรงนี้เลยดีกว่านะฮะแอป APK Combo Installer อย่างนี้นะครับผม เราจะต้องโหลดไฟล์กระดาษมานะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไฟล์กระดาษ APK เนาะพอโหลดไฟล์กระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้า APK Combo อย่างนี้นะ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับไม่ต้องอัปเดตไม่ต้องอะไรกด dismiss เลยนะฮะ แล้วก็กด install นะฮะไฟล์กระดาษอันนี้นะฮะที่เราเอามาเนี่ย FG0 เนี่ย blue อะไรเนี่ย ที่เราโหลดมาก็กดติ๊กถูกตรงนี้ไปนะฮะแล้วก็กดโอเคมันก็จะประมวลผลนะฮะ ประมวลเสร็จปุ๊บปุ๊บแล้วก็กดติดตั้งไปเลยแค่นี้เองครับไม่มีอะไรยากนะ ก็เข้าเกมได้เลยปกตินะครับผมประมาณนั้นเนาะ วิธีการเข้าเกมแบบนี้เนาะ อ่ะทีนี้ มาดูว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมมันเข้าไม่ได้ <laughs> อยู่ๆเด้งโชว์เลยนะฮะ มาดูในคลิปเอานะฮะใครที่ไม่ดูในคลิปก็ไม่รู้หรอกว่าโหลด ติดตั้งยังไงนะผมบอกไปตะกี้แล้วเนาะการติดตั้ง นี่ครับผม ยังไม่ได้แปลภาษาเลย ยังไม่ได้ตั้งค่าด้วยซ้ำไปนะ ค้างโชว์ซะแล้ว อย่างว่าเนาะเป็น CBT ครับก็ประมาณนี้แหละ อาจจะมีปัญหาบ้างแหลกบ้าง ประมวลผลนานเนี่ยผมบอกได้เลย ก็ gameplay ประมาณตะกี้แหละเห็นแล้วนะใช้ skill นะได้ เนี่ยมันจะโหลดนานแบบนี้เลย เสียดายเนาะ แต่ถ้าเป็นมือถือผมว่าไม่มีปัญหาหรอก โปรแกรมจำลองมันชอบเป็นแบบนี้ มันยังใหม่อยู่นะฮะ อ้าว ตามจริงไม่ต้องต่อ VPN นะ อันนี้แม่งเล่นเหมือนจะต้องต่อ VPN เหรอ ไม่ต้องต่อนะ ไม่น่าเป็นไปได้ กี้ยังเล่นได้เลย เนี่ยมันโหลด 100% แล้วนะ เออ <laughs> เอากับมันดิ ขออภัยด้วยนะผมอัดสดๆไม่ได้เช็คอะไรก่อนนะครับผม ตอนแรกผมก็ยังเล่นได้ปกตินะ เนี่ยมันเหมือนบล็อกแล้วหรือเปล่าวะไม่ตามจริงไม่ต้องต่อ VPN เลยนะ อ่ะช่างมันนะครับผมก็ประมาณนี้แหละใครอยากทดสอบก็ลองดู มันอาจจะบล็อกโปรแกรมจำลองนะเนี่ยหมุนติ้วติ้วติ้วเลยใครเล่นได้ก็เล่นเล่นไม่ได้ก็ขออภัยด้วยลิงก์โหลดก็อย่างนี้แหละที่ผมให้ไปแล้วก็วิธีติดตั้งก็บอกไปแล้วเนาะ เข้าแอป APK Combo Installer นะแล้วก็ติ๊กถูกไฟล์กระดาษที่เราโหลดมา แล้วก็ติดตั้งไปเลยแค่นั้นเองนะมันก็จะพาเข้าเกมอัตโนมัติ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ ไม่ใช่นะ กี้ยังเล่นได้ดีๆอยู่เลยนะโอ้โหตายแล้วเหมือนมันจะบล็อกหรือเปล่าวะ มันก็ไม่น่าบล็อกนะ มันน่าจะมีแต่ปัญหาการเชื่อมต่อนั่นแหละเซิร์ฟเวอร์นะฮะใส่เซิร์ฟเต็มหรือเปล่าวะ เนี่ยเห็นไหมมันจะค้างๆเนี่ยแล้วก็โหลด 100% แล้ว Blue Reflection Sun นะฮะเรียบร้อยแล้วเซิร์ฟเวอร์เน่านะฮะ CPT ปรับปรุงด่วนนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันก็ใครอยากทดสอบก็รอให้มันเสถียรก่อนแล้วกันหรือว่าทดสอบช่วงอื่นณตอนนี้ที่อัดคลิปไม่ให้เล่นแล้วจ้าโคตรเซ็งนะนี่ก็ขออภัยด้วยวิธีติดตั้งก็อย่างที่บอกไปเหี้ยเซ็งใครเล่นได้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยพี่ผมเล่นได้แล้วผมก็จะได้เข้าไปลองบ้างนะได้แค่เล่นแค่ตาเดียวเองแม่งแหลกแล้วเวียนแล้วยังไงขออภัยด้วยนะฮะเจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้าคลิปนี้ขออภัยด้วยแล้วก็ใครเล่นได้แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะฮะเจอกันใหม่สวัสดีครับผม